และเมื่อมาถึงที่เขาครามเนี่ยฮะที่นี่คือพัทลุงและเราก็มาขับ ATV เรียบร้อยแล้วครับก็จะมีร้านกาแฟอยู่ร้านหนึ่งนะฮะรสชาติผมเคยมาทานก็ถือว่าโอเคแต่ที่สำคัญกว่ารสชาตินั่นก็คือบรรยากาศหรือวิวมันครับเดี๋ยวเราเข้าไปดูครับว่าข้างในมันเป็นร้านแบบไหนยังไงครับ
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
FC จากนายงครับผม
โอ้ยขอบคุณครับมาไกลนะ
มา
แล้วที่ตังหาไม้เหรอ
เราเป็นสตาฟที่นี
อ๋อเป็นตาตาเดี๋ยวนี้นึกว่าที่ตังหาไม้
่ อย่างที่ตังทำงานที่ตังแต่บ้านอยู่นี่
อ๋อนึกว่าที่ตังหาไม้เลยมาถึงนี่
ไม่บ้านอยู่นี่แล้วก็ทำงานอยู่นี่บางกระดาษอยู่ปากเมง
อ๋อสวัสดีค่ะ
อ๋อ
เดี๋ยวยักหลัง
ไม่จะจองไปหลายรอบแล้วแล้วเต็มโกนพี่ยักษ์ก็จอง
อ๋อ ก็ปกติเต็มไงถ้าไม่เต็มแล้วไม่ปกติ
ใช่ไหม
ไอ้วันนี้ไม่
ใช่
วันนี้ไม่เต็ม
แต่ขอเดี๋ยวพี่หน่อยคนดังคนดังคนดัง
ต้อง
มาถึงไอ้พวกนี้มันจะถ่ายรูปครับแล้วก็มันกำลังนั่งหมั่นไส้อยู่เพราะว่า เด็กไปแย่งมันบอก
เดินไปเลยอันนี้
<laughs> เดี๋ยวผมจะพาขึ้นไปดูนะครับร้านนี้ชื่อ ทุยอะไรวะอาป่า TUY TUYPAO รีแลก ท้ายเผารีแลกอ๋อมันอ่านว่าท้ายเผารีแลกครับเนี่ยมันอาป่าแอดเขาครามประมาณนั้นนะแล้วเดี๋ยวร้านกาแฟคนเยอะมากเพราะวิวที่นี่สวยมากครับทุกคน ขึ้นมาถึงปั๊บ อ๋อ มีไอติมกัน ตรงนี้เป็นร้านกาแฟ ถ้าสั่งคิวเราจะยาวไหมไม่รู้ อุ้ย คือนี่ครับคือคนเยอะมากแล้วเดี๋ยวเรา สั่ง กาแฟก่อนแต่ว่าน่าจะยาวนะ ระหว่างรอสั่งกาแฟให้ดูวิวก่อนครับวิวสวยมาก มันอยู่กลางป่าอันนี้เป็นครั้งที่สองที่ผมมานะครับครั้งแรกมาติดใจมันก็เลยทำให้เราอยากมาครั้งที่สอง แต่ว่าจะสั่งก็คือ คิวยาวอยู่นะ เดี๋ยวสักครู่เดี๋ยวผมสั่งเสร็จ ยัง นู้นเขามีไอ้นั้นด้วยเอาไอติมกันนะตอนเดียว เหรอตอนเดียวเราเอาไอติมหันกันเอากาโพยก่อนครับ
นั่งก่อน เรามาจากนู่นเราต้องตั้งน้ำเปล่า
สำหรับเรา และนี่ครับเห็นไหมครับความอลังการของร้านเนี้ย คือคนเยอะมากที่สำคัญนะผมบอกแล้วว่ารสชาติกาแฟ เคยมากินมันโอเคแต่อย่างอื่นผมไม่รู้นะแต่ที่สำคัญคือวิวที่เนี่ยดีมากเดี๋ยวผมพาไปดูว่าวิวที่เนี่ยเป็นยังไง อ๋อยังไม่ได้ถ่ายวิวเนี่ยวิวร้านก็สวยดูสิ นู่นข้างบนมีไอ้นี่ด้วย หลังคาซันรูฟ
หลังคารู้หลังคารั่วหรือเปล่าบัง
แต่คือคนเต็มเลยอ่ะเนี่ยวิวทุกคนเห็นไหมวิวเนี่ยวิวแบบอย่างว้าวข้างหน้าเป็นน้ำตกนะข้างหน้ามันจะเป็นเหมือนฝายกั้นน้ำมีสะพานก็ลงมาจุดถ่ายรูปสวยครับ ไม่ผมจะเราบินโดรนออกไปนะ เราจะเอาโดรนบินแล้ว ถึงทูนะไม่มีสัญญาณดีที่มี Wi-Fi สแกนได้ต่อ Wi-Fi และสแกนได้ครับไม่มีเงินสดก็ไม่เป็นไรครับเราเซ็นแล้วกลับ และนี่ครับที่ได้มาก่อนไอติมครับอย่าเงยอิดเดี๋ยวกูอ้วน
อ๋อ
นี่ครับไอติมได้มาก่อนเดี๋ยวกินไอติมก่อนนะครับแล้วรอกาแฟเดี๋ยวผมจะพาไปดูวิวข้างนอกว่าเป็นยังไง
กาแฟสดมีนะคะเครื่องดื่มมีหลายอย่างนะขึ้นมาดูก่อนได้เลยนะจ๊ะ
และตอนนี้คนเขาเริ่มไปต่อสถานีอื่นนะฮะทำให้เรามีที่ว่างเดี๋ยวผมจะพาไปดูว่าวิวที่นี่เป็นยังไงครับ